ไม่สะดวกไปศาลในคดีแพ่งและคดีอาญานะครับ ผลทางกฎหมายเป็นอย่างไรมาฟังทนายเจเล่าให้ฟังนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับมักจะสอบถามเข้ามานะครับว่าเฮ้ยเวลาคดีขึ้นสู่กระบวนการของชั้นศาลแล้วนะ ไม่ว่างไปศาลจะทำอย่างไรไม่ไปได้ไหมนะครับแม่นะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในคดีแพ่งและคดีอาญานะครับ ผลของการไม่ไปศาลเนี่ยมันจะแตกต่างกันพูดมาหลายครั้งแล้วนะฮะคดีแพ่งเนี่ยไม่มีสภาพ บังคับให้ต้องจำคุกนะครับดังนั้นนะครับเวลาเอกชนฟ้องกันราษฎรฟ้องกันเองในคดีแพ่งเนี่ยผลเนี่ยนะครับกรณีที่ไม่ไปศาลนั่นก็คือท่านจะเสียสิทธิ์ในการต่อสู้คดีและบางคดีเนี่ยนะครับ แพ้คดีไปเลยนะครับเพราะว่าคดีแพ่งเนี่ยท่านต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับไม่มีใครไปรักษาสิทธิ์ให้ท่านได้นะครับถ้าหากว่าท่านไม่ไปศาลเนี่ยทางคู่กรณีจะยื่นคำร้องนะครับว่าท่านเนี่ยขาดนัดพิจารณาขาดนัดยื่นคำให้การนะครับก็ว่ากันไปเนี่ยฮะขอให้เขาชนะคดีโดยท่านขาดนัดพิจารณาขาดนัดยื่นคำให้การนะครับเสียสิทธิ์นะครับ ถ้าทราบหมายนัดแล้วไม่ไปนะเว้นแต่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้รับหมายหรือไม่ทราบหมายมาก่อนอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขาพิจารณาคดีไปแล้วแล้วท่านแพ้คดีไปแล้วถ้าหากว่ามันมีประเด็นที่ท่านจะต้องการต่อสู้คดีนะท่านก็ต้องไปยื่นคำร้องว่าขอพิจารณาคดีใหม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปยื่นภายใน15วันนับจากวันที่รู้นะครับ ส่วนคดีอาญานะครับถ้าท่านเป็นจำเลยแล้วท่านไม่ได้ไปศาลนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ถ้าท่านเป็นจำเลยแล้วท่านไม่ได้ไปศาลคือในกรณีที่ไม่ว่าอัยการยื่นฟ้องหรือว่าผู้เสียหายเขายื่นฟ้องโดยตรงต่อศาลนะครับถ้าตกเป็นจำเลยแล้วนะครับศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องแล้วไม่ไปศาล ถูกหมายจับนะครับ นะฮะถูกหมายจับนะครับไม่ว่าท่านจะประกันตัวเอาไว้แล้วหรือเปล่านะครับถ้าประกันตัวเอาไว้แล้วนะครับแล้วท่านประกันตัวไว้แล้วไม่ไปศาลอีกนะฮะ ในส่วนของค่าประกันตัวเนี่ยถูกปรับนะฮะนะถูกศาลสั่งปรับนะครับ แล้วออกหมายจับอีกรอบนึงนะครับแล้วรอบหลังเนี่ยนะครับอาจจะประกันตัวยากนะครับเพราะว่าท่านได้หลบหนีหมายศาลนะครับไม่มาศาลนะดังนั้นจะถูกหมายจับทำให้ประกันตัวไม่ได้นะครับคดีอาญาถ้าท่านไม่สะดวกไปศาล หรือคดีแพ่งที่ไม่สะดวกไปศาลเนี่ยก็ต้องมอบอำนาจ มอบฉันทะหรือให้ทนายเนี่ยมอบ อำนาจมอบฉันทะให้คนอื่นไปนะครับอันนี้เนี่ยนะฮะ ต้องแจ้งต่อศาลว่าท่านติดอะไรนะฮะ ป่วย หรือติดที่คดีอื่นก็ต้องแนบรายละเอียดใบรับรองแพทย์แนบในส่วนของคดีอื่นที่ท่านติดอยู่นะครับ ไปยื่นคำร้องว่าท่านไม่สะดวกอะไรยังไงนะครับนะฮะไม่งั้นก็จะโดนหมายจับนะครับผมอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้ต้องการสอบถามก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ